สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับมาอัปเดตราคานะครับ Honda Lead หนึ่งสองห้า นะ ตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสาม นะ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง สี่ วาล์วนะครับ หนึ่ง ลูกสูบ สี่ วาล์วนะครับ ตัวนี้เป็นรถที่ขายดีมากนะครับ เพื่อนๆพี่ๆสนใจเยอะมากนะครับ วันนี้ก็เลยมาอัปเดตราคาให้นะครับว่าตอนนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะครับของ Honda Lead ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ ถ้าพร้อมแล้วลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะ สวัสดีผู้ติดตามทุกคนนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับมาอัปเดตราคานะครับ Honda Lead นะฮะหนึ่งสองห้า นะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่นะครับ เครื่อง สี่ วาล์วนะครับ ตอนนี้ก็ขายดีมากนะครับสำหรับ Honda Lead นะฮะ เพราะว่าเพื่อนๆพี่ๆสนใจมากนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี นะครับ เป็นรุ่นเดียวที่เป็นเครื่อง สี่ วาล์วนะครับ แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆนะฮะสนใจแล้วก็โทรมาสอบถามเยอะมากนะครับ ตัวนี้ Honda ทำมาทั้งหมดอยู่ สาม สีนะครับ ก็จะเป็นสีน้ำเงิน สีแดง แล้วก็สีขาวนะครับ แล้วก็สีที่ขายดีก็จะเป็นสีขาวนะครับ ขายดีมากนะครับ รองลงมาก็จะเป็นสีน้ำเงินตัวนี้นะฮะ ตัวนี้จะเป็นล้อหน้านะฮะ ล้อหน้าก็จะเป็นล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กนี่จะเป็นสีเงินนะ ขนาดยางหน้านี่ เก้าสิบทับเก้าสิบ ขอบ สิบสอง นิ้วนะครับ ตัวนี้ขอบ สิบสอง นิ้วนะครับสำหรับล้อหน้านะฮะ ส่วนล้อหลังนี่ขอบ สิบ นิ้วนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้สีน้ำเงินนะ สวยมากนะครับ แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆเนี่ยสนใจเยอะมากนะครับ ตอนนี้กระแสแรงมากนะครับสำหรับ Honda Lead หนึ่งสองห้า เครื่อง สี่ วาล์วนะครับ วันนี้ลงให้นี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานนะฮะ ออโตเมติกเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี หนึ่ง ลูกสูบ สี่ วาล์วนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำก็จะเป็น Honda Lead หนึ่งสองห้า นะครับ ตัวนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะครับ อันนี้เป็นราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะ ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ อันนี้คือ ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับผมนะ ในส่วนของเครื่องยนต์ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์แบบสายพานนะครับ แบบ automatic นะฮะเป็นเครื่องยนต์แบบ อี เอส พี แบบสตาร์ทเงียบนะฮะ แล้วก็ หนึ่ง ลูกสูบ สี่ วาล์วนะครับ ตัวนี้จะเป็นยางหลังนะฮะ ยางหลังนี่ใช้ของ ไอ อาร์ ซี นะครับ ล้อหลังนี่ สิบ นิ้วนะครับ ขนาดยางนี่ หนึ่งร้อยสิบทับเก้าสิบ ขอบ สิบ นิ้วนะฮะ ข้างหน้านี่ สิบสอง นะฮะ ส่วนข้างหลังนี่ สิบ นิ้วนะฮะ ข้างหลังระบบเบรกก็จะเป็นดัมเบรกนะครับ นี่ฮะ กันตกนี่ใหญ่มากนะครับ เห็นเพื่อนๆพี่ๆนะ ไปซื้อกล่องแต่งมาใส่นะสวยมากนะครับผมนะ นี่ฮะ คันเล็กๆนะฮะ แต่ว่าสเปคเครื่องยนต์นี่สุดยอดเลยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี หนึ่ง ลูกสูบ สี่ วาล์วนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆพี่ๆก็สนใจเยอะมากนะครับ ในเขตกรุงเทพนี่ กระแสแรงนะครับสำหรับ Honda Lead ตัวนี้นะ ตัวนี้ก็ระบายความร้อนด้วยน้ำนะฮะนี่ฮะหม้อน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ น้ำยาหล่อเย็นนี่เปลี่ยนทุก สองหมื่นสี่พัน กิโลนะครับสำหรับน้ำยาหล่อเย็น Honda Lead ตัวนี้นะ ตัวนี้ Honda เขาก็รับประกันเครื่องยนต์ให้ สาม ปีนะครับ หรือว่า สามหมื่น กิโลเมตรนะฮะ ส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันให้ ห้า ปีนะฮะ หรือว่า ห้าหมื่น กิโลเมตรนะฮะ อันนี้ก็เอาตัวไหนที่ถึงก่อนนะครับผมนะ นี่ฮะล้อหลังก็จะเป็นยางแบบเรเดียนนะฮะ ยางนอกก็ใช้ของ ไอ อาร์ ซี นะครับ ตัวนี้ยางเรเดียนหน้าหลังเลยนะครับ ล้อหน้านี่ สิบสอง นิ้วนะ ส่วนล้อหลังนี่ สิบ นิ้วนะฮะ แล้วก็ U-Box นี่ใหญ่มากนะครับ สามารถใส่ของได้ถึง สามสิบเจ็ด ลิตรนะฮะ เนี่ยใหญ่มากนะครับ ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้ สอง ใบนะฮะ อัตราประหยัดน้ำมันนะฮะของ Honda Lead ตัวนี้อยู่ที่ ห้าสิบสองจุดหก กิโลต่อลิตรนะฮะ เติม หนึ่งจุดเก้า นี่สามารถขับได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลนะครับผมนะ ก็คือลิตรหนึ่งนี่สามารถขับได้ถึง ห้าสิบสอง กิโลนะฮะ แล้วก็ราคาที่ติดมากับรถนะฮะ ห้าหมื่นเก้าพันสองร้อย นะครับ แล้วก็จะมีค่าจดทะเบียนด้วยนะครับ แต่ว่าทางร้านของเรานี่ขายอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ของเราขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะครับ เงินผ่อนก็ฟรีดาวน์นะ เงินสดก็จ่ายอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับผมนะ ในส่วนของประกันรถหายก็แล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆจะทำก็ได้นะครับ ปีละ เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ Honda Lead ตัวนี้ก็จะมีระบบ Idling Stop เหมือนกันนะครับ ระบบไมค์ก็เป็นไมค์แบบดิจิตอลนะฮะ แล้วก็จะมีที่ชาร์จนะฮะแบตเตอรี่เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะเป็นสตาร์ทด้วย Smart Key นะฮะ หรือว่าสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับนี่ฮะส่วนถังน้ำมันก็อยู่ตรงนี้นะ ถังน้ำมันนี่จุได้ หก ลิตรนะรองรับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้า แล้วก็ อี ยี่สิบ นะฮะเนี่ยสวยงามเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์นะครับสำหรับ Honda Lead หนึ่งสองห้า นะครับ เครื่อง สี่ วาล์วตัวนี้นะ ตอนนี้ขายดีมากนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ นี่สนใจเยอะมากนะครับ อันนี้คือราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะครับ จ่ายรับรถอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ เนี่ยตัวใหม่นี่จะมีกระจังหน้าแบบชุบโครเมียมนะเนี่ยตรงนี้แล้วก็ข้างบนนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะฮะสวยงามเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจหรือว่าถูกใจก็แอดไลน์เข้ามาคุยเข้ามาสอบถามก็ได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ